อ่าต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel คือเก่าเนาะมื้อนี้วันว่างๆอ่าอ่าขี่รถเลาะกันพี่น้อง เวลาอ่าสิไปตะการเนาะเฮามาเบิ่งเส้นทางจากไอ้เหล่าสะโคกไปตะการมันสิ
บ่มีหอยหลายหรอก
เป็นจังไดเนาะซุมื้อนี้ หลังจากห่างหายไปนานบ่ได้ไปทางนี้จักเทื่อเนาะ
หายาก
อ่าออกจากบ้านมาก็จะประมาณ อ่าที่แนมเห็นนี่ก็คือ อ่าที่เขาบันย่างกระเดาพี่น้องบันย่างกระเดาเส้นทาง อุบลตการอุบลเขมราฐนี่ละ อ่าปัจจุบันนี่ก็สี่เลนเลยพี่น้องเอ้ย ไปมากก็สะดวกสบายไปง่ายมากง่ายเนาะลูกหลาน อ่า ที่เคยไปเฮ็ดงานในกรุงเทพกรุงไทยที่บ่เคยกลับบ้านกลับช่องก็จะ รู้สึกสิงงเนาะว่าบ้านเฮามันเจริญไปฮอดไสนี่ก็คือโรงเรียนบ้านยางกระเดาเนาะ ทางสี่เลนแหละพี่น้องเอ้ย ไปมาสะดวกสบายเลยปีนี้ อ่ะบ่ทันท่วมพี่น้องทงกุดโงงปีนี้ยังบ่ได้ท่วมเด้อ แต่ว่าก็ยังบ่ไว้ใจเพราะว่ายังบ่ได้ผ่านตุลาเนาะ อ่าที่แนมเห็นนี่ก็คือประตูโค้งวัดบ้านยางกระเดาพี่น้อง อ่าโค้งโค้งนี่ละอ่าทุกปีน้ำท่วมก็จะฮอดประมาณนี้ละอ๋อปีนโค้งนี่ละพี่น้อง คันปีน้ำท่วมก็ข้างปีสองเอ ปีสองสามปีก่อนเนาะ แต่อันนี้ก็
เขาก็สิบอกว่าทุ่งโค้งทุ่งกุนโง่
ก็จะเป็นธงกุนโง่งพี่น้องปีนี้ยังปลอดภัยบ่ทันท่วม
ปีนี้น้ำยังบ่ทันมา
อ่าแต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจเพราะว่าตุลายังยังบ่ทันได้ ผ่านเนาะเพราะว่าฝนมันจะมาช่วงปลายกันยาตุลาพุ่นละ แต่ว่าทั้งอื่นท่วมแต่ว่าปีนี้แถว บ้านยางกระเดาแถวทงกุนโง่งเขายังบ่ได้ท่วมพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศเส้นทาง จากบ้านยางไปพุ่นละมุ่งหน้าตะการพืชผลพี่น้องนี่ก็คือทงกุนโง่งเนาะยังปลอดภัยปีนี้
ลำเซบาย
สมัยมื้อนี้ไปไสมาไสก็สะดวกสำบายพี่น้องที่ที่แนมเห็นนี่ก็คือเซ่พี่น้องลำเซ่เนาะ จากเซ่ก็มา มาเรื่อยๆนี่ละ บรรยากาศสองข้างทางก็จะประมาณนี้แหละเนาะ รถเรือก็แล่นสำบายสำบายพี่น้องทางกว้างทางใหญ่ อ่า แล่นไวเนี่ยก็ได้เพราะว่าคันมันว่างๆเนาะเพราะว่า บ่คือบ่คือสมัยเก่าเนาะสมัยเก่าทางสวนเลนนี่อันตรายหลาย แต่ว่าซุมื้อนี้ ทางไปทางมันเนาะ สี่เลนพี่น้องฮอดพุ่นละฮอดอำเภอ
มันโฆษณาตอนกลางตอน
อ๋อมา
เขมราฐชายแดนหิมโขงพุ่นละ
เออ อย่าให้มันโฆษณาหลายหลายมัน
ทางเส้นนี้เนาะ
แม่นมันเบื่อคนบ่เบิ่ง
เข้าสีรำคาญ
เออ
เบิ่งไปแน่นอนเนาะเพิ่นว่าโฆษณาขึ้น
นี่คือ นี่ก็สิประมาณบันเซเป็ดพี่น้องโค้งบันเซเป็ด
แต่ว่าตัวนี้แหละตัวได้เงินเนี่ยต้องโฆษณา
นี่ก็คือเขตตะการเลยเนาะ เข้าสู่ตะการแล้ว โค้งบันเซเป็ด คือมือนี้ สภาพสองข้างทางก็จะเขียวไปด้วยไอ้ ทงไฮ่ทงนาล่ะพี่น้องเพราะว่าปีนี้ก็
มีไม้กันสั่นบ่มีไม้บ่มีไม้กันสั่นแพง
บางหม่องบางบ่อนก็บ่แล้งเนาะ
อันละพันกว่าบาทด้วยบ่ทันซื้อ
แล้วแต่แต่ว่าก็ถือว่าแล้งนะ
เวลาเฮาถ่ายนี่มันสิมันสิบ่
แล้งเป็นบางหม่องเนาะ
มันสิเฮ็ดให้
อ่าขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอด
รูปมัน ไหวนะมันเป็นรูปนิ่ง
อ่าบริเวณหน้า อ่าโรงเรียนมัธยมตะการเนาะก่อนที่ฮอดตะการก็คือผ่านโรงเรียนมัธยมตะการเป็นสถานศึกษาอันใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เนาะในเขตแถบนี้เพราะว่าพี่ลูกหลานแถวๆนี้ก็มาเรียนมาตุ่มกันอยู่นี่แหละ มัธยมตะการก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่พอสมควรอยู่ประจำอำเภอตะการ ในเขตนี้ก็คือมาเรียนนี่เนาะเรียนโรงเรียน
การคู่มือนี่ก็เจริญหลาย
มัธยมตะการเนาะ
เริ่มเจริญ
ที่แนมเห็นอยู่ทางไอ้ขวามือนั้น ก็จะเป็นสถานีตำรวจเนาะสถานีตำรวจตะการพืชผลนี่ฮะแต่ก่อนสถานีตำรวจนี่สิอยู่ใน
แม่ police station
อยู่เลยตลาดไปทางตะวันตกพุ่นพี่น้องทางแถวแถวโรงพยาบาลแต่ว่าเพิ่นย้ายออกมาอยู่นี่ใน
สถานีตำรวจ
สิบกว่าปีเลยเนาะย้ายมานี่
Policeman ก็คือตำรวจ
การถือว่าเป็นสะดวกสบายแต่ก่อนก่อนจะไปติดต่อราชการกิจนั่นน่ะก็พุ่นละเข้าไปในในพุ่น
police station สถานีตำรวจ เนี่ย
มันอยู่ลึกเข้าไปในพุ่นบางคนก็บ่ฮู้เนาะ
ต้องให้มันหูนะถาม
แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นย้ายออกมาอยู่ริมทางข้างทางก็เลยอันนั้น อ่าก่อนที่ฮอดตะการ
ก็จำนั่น
แถวแถวหน้าไอ้ เกียรติเจริญนนท์นี่ก็จะจะเริ่มเฮ็ดทางพี่น้องเฮ็ดทางใหม่เนาะ เราเป็นหลอกทางใหม่ที่ปรับปรุงผิวจราจรใหม่เพราะว่า ผิวอันเก่ามัน ชำรุดหลายก็เลย
จะไปไว้
เพิ่นสิเฮ็ดใหม่หลอกใหม่
เขาจะไป
อ่าช่วงนี้ จราจรก่อนที่ฮอดตะการนี่ก็รู้สึกว่าสิ ลำบากในจักหน่อยเพราะว่า
เอา
ทางแคบเนาะ
ไป
เพิ่นก็เฮ็ดถนนแล้วก็ บ่สะดวกปานใดเนาะก็ คันบ่มีธุระมาปังอีหลีก็บ่ต้องมาทางนี้ล่ะ อืมเพราะว่าขณะนี้รถเครื่องจักรเพิ่นก็เริ่มทำงานไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า
ขณะนี้การก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆถนนหนทางก็เริ่ม
เพิ่นก็สิเร่งงานเร่งการให้มันแล้วน่ะเพราะว่า แต่ว่าบ่ดีเนี่ยแต่เฮ็ดหน้าฝนนี่แหละเนาะเฮ็ดเฮ็ดถนนหน้าฝนนี่ก็รู้สึกว่าสิลำบากแน่อยู่ดอกเพราะว่า
หาวมันเอา
ก็จักจั่งใดดอกเนาะ
โอ้ยไม่ต้อง คันคันเอาหัวไม่ให้มันใส่มาใส่ได้
ขณะนี้ก็มาฮอดแยกไป
ใช่แล้ว
คนแพงมา
แยก
เฮ้ย
ไปศรีเมืองใหม่พี่น้องนี่คือแยกอีสี่แยกศรีเมืองใหม่สี่แยกป้อมยามเนาะ แล้วไอ้ เขาเอิ้นแยกศรีเมืองใหม่ตัวนี้ แยกป้อมยาม คันตรงไปก็จะพุละทะลุออกเขมราฐพุละพี่น้อง พูดกับปุ่นแยกสายเนาะ ขึ้นไปอีกเขมราฐเลยไปเนี่ยก็ จุดหิมโค้งทึกพุละ เอาบรรยากาศ อำเภอตะการปัจจุบันมาให้ รู้ว่าเป็นจังใดจังใดเนาะอันนี้ก็คือป้อมยาม
บ่เด้แต่เสาที่มันแต่เสาเลยบ่ปวด
อ่า ศรีเมืองใหม่เนาะเลี้ยวเลี้ยวขวาไปนี่ก็เป็นศรีเมืองใหม่ ตรงไปก็พุละ เขา เขมราฐแล้วก็แยกไปกับปุ่นพุละ ถนนช่วงนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ อำเภอตะการซุมื้อนี้ก็ เจริญหลายเติบพี่น้องเลยมีร้านค้า
เออปีกำลังเงียบทางว่า
ทุกๆอย่างสินค้าเกษตรเกษตรพวกเครื่องไม้เครื่องมือนี่
ทางคนธนาคารเนี่ย
บ่ต้องไปไกลเนาะโซนแถบนี้เพิ่นก็บ่ต้องเข้าเมืองคือสมัยก่อนเข้าเมืองเข้า
ไทย พวกกรุงไทยพวกธกสเนี่ยบ่ต้องห่วงพวกเขาเนี่ย
จังหวัดพุ่นละจังสิมีเนาะ แต่ซุมื้อนี้
เฮ็ดพร้อมเพย์
ธนาคารก็มีโลตัส บิ๊กซีมีเบิดล่ะพี่น้อง
เฮ็ด เขามาทาหลอด
ธนาคารก็สี่หาธนาคารเปิดกรุงเทพ
เออ ได้กับออมสินนี่เดียวกับไอ้กับธกส
กรุงไทยกสิกร
หลายอ้าย
ธกสเนาะ
รอคิวเขาเลยเนี่ยเฮ็ดพร้อมเพย์เปิดบัญชีใหม่เอาเงินหมื่นน่ะเนาะ
มีหลาย ถือว่าเป็น
เปิดบัญชีใหม่
เจริญขึ้นหลายเนาะ
เออบัญชีใหม่เฮ็ดพร้อมเพย์พร้อม พวกบัญชีเก่าบ่มีพร้อมเพย์นี่นะต้องเฮ็ดพร้อมเพย์
ตอนนี้ก็ เราก็เดินทางมาไกลจะฮอดไอ้
ไอ้พวกบ่มีบัญชีก็บ่เปิดใหม่คือจังผมเนี่ยเปิดแล้วเด้
ตลาดนัดเพิ่นเนาะตลาดนัดวันพุธ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีบ่มื้อนี้เพราะว่าแม่เบิ่งสภาพไอ้ถนนเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่คิดว่า
ธกส เมื่ออาทิตย์ก่อน
เปิดแล้วบ่
เดี๋ยวเด้เดี๋ยวเงิน
ปกติแล้วมาฮอดหม้องนี้มันจะมีตลาดเนาะนี่ก็บรรยากาศตลาดพี่น้อง อ่ารู้สึกว่าสิบ่ค่อยคึกคืนปานใดดอกมื้อนี้เพราะว่า มันแคบลงเนาะ หม้องต่างๆมัน มันเฮ็ดถนนแล้วก็หม้องขายของมัน ซุมพ่อค้าแม่ขายมันก็บ่มีหลายคือเก่าเนาะก็มีเป็นประปราย บ่หนาแน่นนั่นซะนี่ก็คือตลาดเดิมๆนั่นล่ะ ในบริเวณโซนตลาดนี่ก็จะมี ก็จะมีขาย แหน่ ก็บ่หลายเนาะ เอ่อเพราะว่ามัน มันติดกับสถานที่ถนนนี่ล่ะ บรรยากาศก็หลงเหลงหลงเหลงนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่แหละพ่อค้าไปขายแท้นี่ก็คือเพิ่นอยู่ประจำเนาะ อ่าซุมขายจรที่ขายเสื้อผ้าขายไอ้ต่างๆทั้งนอกก็ บ่ค่อยได้มาเพราะว่ามันเพิ่นปิดว่าง่ายซะเพิ่นปิดตลาดเพราะว่าช่วงนี้ ถนนหนทางเพิ่นก็กำลังสร้างกำลังแต่งใหม่ก็เลยบ่มีสถานที่ปิดทางเนาะ มามามื้อนี้ก็เจตนาก็มาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องมาเลาะสำรวจตลาดว่ามันสิเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ ตามก็เยิ่มคนบ่เบียกเนาะคนเหลือเวียกเนาะไปเรื่อยๆเลาะเบิ่งของเบิ่งหยังไปเรื่อยๆว่าเขาจะขายหยังขายหยังแหน่เนาะมีแนวเป็นตาเอาก็จั่งได้เอา แนวใดถูกใจก็จั่งสิซื้อมันซะ เอ่อ ก็มีหลายอย่างดอกมีแต่บ่มีเงินซื้อเพิ่นเนาะ ก็ถือว่า ของอยู่ของกินก็หลากหลาย แต่ว่าพวกเสื้อผ้านี่บ่ค่อยมีเพราะว่า พวกตลาดเสื้อผ้านี่เพิ่นสิเป็นพวก ขาจรเนาะพวกเพิ่นมาลงขายอันนี้คือพวกประจำเนาะเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นประจำก็บ่บ่มีความ บ่ได้หยังบ่ได้เว้นได้ว่างคือพวกคนขายเสื้อผ้าที่ที่โซนข้างหลังนี่ที่มันเป็นว่างเนาะ เพราะว่าเพิ่นปิดนี่อันนี้คือว่านี่พก อ่าผู้เพิ่นนั่น สร้างความบันเทิงให้แก่พี่น้องผ่านไปผ่านมาเนาะ อ่าผู้ใดเห็นใจหึงเห็นใจผู้อยากเอาไว้ ให้กำลังใจก็หยอดลงไปหันที่ไหนเนาะพี่น้องหยอดลงไปกระติบเขาเพิ่นนั่นล่ะ นี่ก็คือบรรยากาศตลาดตะการมื้อนี้เนาะตลาดนัดแต่ว่าบ่เป็นตลาดนัดหรอกมื้อนี้เพราะว่า ถ้าพี่น้องพวกขายเสื้อผ้าพวก สัญจรนี่บ่ค่อยมีเนาะมีแต่พวกตาขึ้นขายประจำประจำเนี่ยเพิ่นอยู่เนาะ ในโซนตลาด อืม มันนี่ว่างเว้นแห้งเนาะ ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องย่างเลาะไปเนี่ย พอเรามันได้มาเนี่ยเนาะก็เลาะเบิ่งซะก่อนว่ามันมีหยังแน่เนาะ แต่นี่ก็คือบริเวณขนส่งเนาะทางเข้าขนส่งหม้องขายตั๋วรถ ที่แนมเห็นทางหน้านี่คือเป็นตลาด พอดีหัวหน้าเพิ่นเนาะขอ แนวเพิ่นมักก็เลยให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนเนาะ อ่าแล้วคันว่าเซียนเนี่ยไปไสก็ จ้องได้อย่างเดียวพี่น้องอ๋อนี่คือมักไผมักมันคือว่านี่ล่ะ เออบ่แม่นว่าแต่เห็นก็เป็นนั่ง กลุ่มซองรถนี่นะ เออ เครื่องไม้เครื่องมือซองอย่างเดียวเนาะนี่คือเซียนบ้านนอกบ้านนาเฮานี่เซียนบ้านนอกบ้านนอก อยากหันมาพ้อปลาก็เลยสิได้ซื้อปลาไปกินแลงกันมื้อนี้พี่น้อง เอาปลาไป
ไปใหญ่
ไปนึ่งไว้
เจ้าที่ไม่ได้กิน
แกงกินกันเพราะว่า
เจ้าที่ไม่ได้กินเป็นลาบบ่
บ่เลยให้สิไปหลับ
เอ่อช่วงนี้เฮ็ดหาวก็บ่แม่นว่าถ้าบ่เป็นท่าพี่น้องกินเฮ็ดกินหาวหลายก็มันแนวเชื้อราเนาะมันบ่มีประโยชน์หยังก็กินปูกินปลาก็ยังไคแหน่จักหน่อย
อ้าวมันก็ยังไข่นะ
ก็ได้ปลาแล้วก็สิไปต่อละบัดนี้
ได้หรอ
พุ่นล่ะอ่ามุ่งหน้ากลับบ้านเถอะพี่น้องแต่บรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้ล่ะ
การ
หลงเหลงอยู่มื้อนี้ ไปเรื่อยๆ
ไปพูดไปพูดออกพูด ออก
อ่า
ปกติแล้วคันคันแม่นเขาบ่ปิดถนนบ่อันก็บ่เฮ็ดถนนนี่ก็ บ่มีหม้องย่างพี่น้องคนจำกันพุ่นละมันหลายเนาะแต่ว่า ช่วงนี้ตลาดเพิ่นบ่ได้เปิดปกติมันก็เลยหลงเหลงในจักหน่อย
โทรนำก็โทรนำบ่
ไปบ่แล้วโทรจะถามไปซื้อ
ผ่านนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องแต่บรรยากาศไอ้สองข้างทางก็จะประมาณนี้แหละตะการเฮา
ถามว่า มาบ่มื้อเนี่ยว่าซั่น นี่แหละ
อำเภอตะการเฮาก็จะ
ไปหานบ่น่ะบ่
ถือว่าเจริญเติบอยู่เนาะ
เออถามเบิ่งซื่อดอก
ห่างจากตัวอำเภอเมืองอุบลก็ประมาณสี่สิบกิโลเนาะ
เจ้ามานำมื้อมาซื้อเครื่องมื้อ
มาอันนั้นเนาะ
เจ้ถ้าผมนี่ก็ได้นะ
อืม
นั่งท่ารถนี่
อันนี้ก็
โดน ไป
ไปเอาของจะน้อยก่อนแล้วก็ไปต่อพี่น้อง แต่ว่าถนนเท่ากับแคบลงในจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่นี่ก็
ห้า ห้าเขาเอาเงิน ห้าเขาเอาเงิน ห้าเขาคิดตังค์ ที่จริงบ่น่าคิดนะ
บรรยากาศ ตะการปีนี้วันนี้เนาะ บ่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเจริญขึ้นหลายแฮง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับปรุงใหม่ขึ้นใหม่เบิดบ้านเรือนอาคารบ้านเรือน อันนี้ก็โลตัสพี่น้องโลตัสตะการก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่โลตัสก็ดีเนาะ อันนี้ก็กำลังสิมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วบัดนี้เราสโกกพุ่นละ นี่ก็แยกไฟแดงเข้าตลาด ประจำอำเภอเพิ่นเนาะเป็นตลาดตะการ อ่า ก็คือคืออยู่แยกนี่แหละ แยกขวานี่คันคันไปทางขวานี่ก็จะเวลาออกพระหน้าเวลา พระหน้าอำนาจพุ่นน่ะไฟแดงนี่เนาะตรงไปก็ที่เขาเมืองอุบลละบาดนี้ ทางเส้นนี้ บนเราเสือโกก ดินแดนถิ่นกำเนิดพุ่นละ เนี่ยบรรยากาศสองข้างทางก็ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถือว่าเจริญเติบพี่น้องตะการซุมื้อนี้เนาะ
มันมีตลาดเนาะ ถ้ามาปิดตลาดเนี่ยย่างรถเด้อเนาะ
มื้อนี้บ่มีเวียก มีการเลยเลยขี่รถเลาะพี่น้องมาเลาะเบิ่งสำรวจหาเลาะสำรวจสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเอาบรรยากาศ
พากัน
ตลาดบ้านๆหามาให้พี่น้องได้เบิ่งทางอื่นได้ไกลได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อ่า สวัสดี